สวัสดีครับทุกคน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ
วันนี้จะโมเรื่องอะไรดี
โอ้ยเอาใจช่วยน้ำจิ้มสุกี้โบราณนะครับ
<laughs> เดี๋ยว เราก็อ่านของคนอื่นบ้างนะบางทีนะเราก็ เลื่อนผ่านเห็นแบบ ช่างด้วยกันหรือเห็นการโมรถของแต่ละคนอะไรอย่างงี้นะก็เอาเรื่องพวกนั้นแล้วกันพอนึกเห็นอะไรออกนึกออกก็จะเอามาเล่าดีกว่าเนาะ วันนี้เห็น แหวนเดี่ยว ที่เขา ในยุคสมัยหนึ่งก็แบบอาจจะเป็นพวก2จังหวะอะไรพวกนี้นะแล้วทีนี้แบบเรา4จังหวะเราก็อยากลองเงี้ยนะ สมมตินะอันนี้มันเป็นลูกโซนิกนะแต่สมมติสมัยก่อนเราก็จะใส่ลูก หน้าตาแบบ CBR ไซส์250อะไรเงี้ยนะที่เป็นลูก66นะ แล้วก็ ใช้วิธีการเดี๋ยวใส่ไม้ข้าง รวมจะ แบบเสียงหลบเยอะก่อน อันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเสียงหลบไม่ค่อยเยอะ เนี่ยพอเรา เหลาเหลวอะไรเงี้ยพอลูกมันเบาเงี้ยเราก็อยากจะลองใส่ลูกเป็น แหวนเดี่ยวนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่แหวนเดี่ยวข้างบนอันหนึ่งข้างล่างก็โบโบถูกป่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็ใช้วิธีการใส่ แหวนที่เล็กกว่าอย่างเช่นอาจจะเป็นแหวน56ก็ได้ ให้มันรัดไว้อยู่ข้างในอ่ะ มันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่หายไปเยอะเนาะเนื้อมันจะได้ไม่หายไปเยอะก็ใส่แหวนบนปกติตัวเดียวอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากลองแบบนี้ก็ไปลองดูนะ ลองทำดู แบบรถแข่งรถซิ่งอะไรเงี้ยวิ่งไม่ได้แบบ ไม่ได้วิ่งทั้งวันเงี้ยเอาแค่เทสลองของลองวิชาอะไรเงี้ยอยากลองดู นั่นแหละใช้ลูกบ้านๆนี่แหละข้างล่างใส่แหวนเล็กหน่อยข้างบนก็ใส่แหวนเดี่ยวปกติใส่ตัวเดียวเลย ใส่แหวนลานปกติ แหวนตัวที่3นะแหวนลานนะใส่ปกติ เอาเล่าเรื่องอะไรดี มันมีอะไรนะ มันมีน้องที่ถามว่าไอ้เรื่องพวกข้อเหวี่ยงนี้ที่ว่าโต104อะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเวอร์เนียก่อน เวอร์เนีย เนี่ย อันนี้คือ ทำของไว้แล้วจะประกอบนะอันนี้เป็นข้อเหวี่ยงเดิม วางไว้นานจัดสนิมขึ้นเลย คัดออกนะถ่วงแค่จุดเดียวนะ ถ่วงจุดเดียวตรงกลางเนี่ย นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันใช้ง่ายอ่ะ ง่ายๆขี่ดี เดี๋ยวนะมันโตเท่าไหร่นะ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเริ่มรู้ หลักรู้อะไรเงี้ยหาเจอแล้วเราไม่ค่อยได้ซีเรียสเลยนะไอ้เรื่องความ โตหรืออะไรเงี้ย อันนี้เท่าไหร่98 98เดิม125เนาะ อันนี้เท่าไหร่ นี่อ่ะ104นี่ไง จริงด้วยอันนี้ก็104นะ จริงวะ อันเนี้ยคือรถเอามาแก้นะ รถเนี่ยไปทำมาแล้วดูทำหนักอึ้งเลยเดี๋ยวจะเล่าข้อเหวี่ยงเล่าเรื่องข้อเหวี่ยงหนักดีกว่า รู้ละได้อีกเรื่องละ หนักอึ้งเลย เดี๋ยวเล่าประวัติคันนี้ก่อนโอ้เยอะหลายเรื่อง ก็คือ น้องเจ้าของรถเนี่ย ก็คือทำ ก่อนมาทีแรกเลยนะมาจากเพื่อน ไปลองรถกันกับเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยทำรถกับพี่นะ ก็ทำชามใบหนึ่งทำท่ออะไรเงี้ยไม่มีอะไร PCX นะปรากฏว่าไปลองกันแล้วสู้ไม่ได้ก็เลยย้ายมาทำกับเรา ก็ทำชามทำอะไรไปเสร็จปุ๊บตั้งแต่นั้นก็ทำมาเรื่อยเลย ทำอยู่ที่นี่มาน่าจะประมาณสัก5 ปี 6 ปีแล้วนะมั้งตั้งแต่เรียนจนตอนนี้เรียนจบแล้วนะ ก็ ทีนี้ก็มี PCX พอเริ่มเรียนจบก็เริ่มมีเงินก็ซื้อ เวฟ125บังลมมา ทีนี้พอทำ125บังลมเนี่ยตอนแรกทำแถวบ้านก่อนทำแถวบ้านก็เขาว่าทำได้อะไรเงี้ยนะก็เอาไปทำเสร็จปุ๊บจบออกมาไม่ work นะหมดไปก็เป็นหมื่นอะหลักหมื่นอะ15,000 20,000อะไรเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟัง ก็รถเนี่ยคับเลยคันเร่งคับอะปึ้มปึ้มปึ้มมันเอามาตั้งวาล์วแล้วดังทั้งเครื่องเลยนะพี่บอกว่าโหไม่น่ารอดว่ะ ก็จริงๆหลังจากนั้น น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์หรือไงไม่รู้อะเขาเหวี่ยงขาดเลย คือมันคับไปแล้วก็เหมือนกับว่าศูนย์เสริอะไรพวกนี้มันไม่ได้มันกระพืออะไรเงี้ยนะ ก็คือสาเหตุที่พี่ใช้ ก็เหวี่ยงเดิมแค่ถ่วงกลางเงี้ยแล้วเดี๋ยวใส่สลักยืด5 มิล เนี่ย ใส่สลักยืด5 มิลเงี้ย นะก็เจียก้านเดิมใส่ คือเขาเรียกว่าไงอ่ะมัน balance มันไม่ค่อยหนี นึกออกไหม balance ไม่ค่อยหนี มันสามารถวิ่งแบบ รอบสูงๆเนี่ยมันลื่นๆเลยสบายๆเลย นะ ก็ ประวานคันสีดำอะนะยังเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ไปขี่นะนึกว่ารถไม่วิ่งเขาบอกว่าพี่รถมันสะดุดปลาย จริงๆไม่ใช่คือรถอะรอบมันฟาดเลย นึกออกไหม กล่องเนี่ยมันตัด 9,000 หรือ 9,000 นิดๆนี่แหละซึ่งตอนนั้นน่ะรถมันกำลังเดินเลย รถมันจะเดินอยู่ช่วงประมาณ 7,000 8,000 9,000 เนี่ยมันเหลือรอบเดินแค่ประมาณแค่ 3,000 อย่างเงี้ย 6,000 ไป 9,000 เนี่ยแม่งตัด เราบอกว่าเนี่ยต้องรีกล่องให้มันเป็นหมื่นกว่าสัก 11,000 ก็ได้ 11,000 12,000 เนี่ยกำลังสวยเลยกำลังเลยเดินเลย มีรอบเดินอยู่ประมาณ 6,000 รอบเงี้ยกำลังสวยเลย เจ้าของก็งงว่าเอ๊ะพี่ทำไมรถไม่วิ่งไม่ใช่ นั่งขี่เกียร์4เนี่ยตัดเลยนะ คือรอบสามารถตัดเลยอ่ะมันวีดจนคือ เขาเรียกว่ามันมี balance ที่ดีเนาะ balance มันไม่เสียศูนย์อ่ะพอ balance มันไม่เสียศูนย์มากปุ๊บรถมันวีดท้ายได้ดี พอท้ายดี มันก็เดินแรง คือรถเนี่ยเขาไอ้ช่วงออกตัวมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วอย่างที่ใครๆได้ฟังคลิปหลายๆอันแล้วเนาะไอ้ช่วงออกตัวไม่ค่อยมีอะไรหรอกส่วนมากรถเนี่ยมันต้องลากช่วงรอบเต็มๆนะมันจะเดินตรงนั้นเข้าเส้นชัยเขาก็ต้องวัดกันที่รอบเต็มๆนะเดินมาเต็มเสียงอย่างเงี้ยนะ เราต้องวัดกันตรงนั้น ก็ อ่ะยาวแล้วทีนี้ เรื่องเจ้าของรถไปแล้วอ่ะทีนี้เรื่องข้อหนักข้อเบาก่อน ข้อหนักข้อเบาก็คือว่า ยกตัวอย่างโซนิกมาอีกแล้วโซนิกเนี่ยที่มันทำข้อเหวี่ยงหนักๆได้อะเพราะว่ารถอ่ะมันมีกำลังอัดที่เยอะถูกไหมหัวนูนนะกำลังอัดเยอะแล้วก็ ลากรอบได้ นะ ทีนี้เนี่ยพอมันกำลังอัดเยอะเนี่ยมันมีหม้อน้ำแล้วเราจะไปทำข้อเหวี่ยงหนักๆแล้วเราไปทำกำลังอัดเยอะๆแล้วไปทำข้อเหวี่ยงหนักๆเพื่อให้กำลังอัดเนี่ยมันผลักข้อเหวี่ยงได้เนี่ยมันต้องมีแรงกำลังอัดที่จะผลักข้อเหวี่ยงให้มันหมุนได้ทีเนี้ย เรามันไม่ได้มีหม้อน้ำอย่างนั้น นะพอเราไม่มีหม้อน้ำอย่างนั้นเราก็ต้องไปขุดฝาให้มันโปร่งใช่ไหม ให้มันโล่งให้ท้ายมันเดินให้มันไม่คับให้มันไม่ร้อน มันก็กลายเป็นว่าผลักข้อเหวี่ยงไม่ไหวถูกไหม นี้พอผลักข้อเหวี่ยงไม่ไหวเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ข้อเหวี่ยงที่หนักเลยถ้างั้นนะ เราก็ถอยกลับออกมาแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยใช้แค่แบบเนี้ย เนี่ยถ่วงกลางอย่างเงี้ยก็พอหรือถ้าเกิดว่าลูกโตอีกหน่อยก็อาจจะถ่วงตรงนี้หน่อยถ่วงตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนจะทำนะลองดูอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าแนะนำพื้นฐานอะไรเงี้ยแนะนำแนวคิดเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมากว่าโอ้ยจะต้องแบบข้อเหวี่ยงจะต้องโตเท่านั้นเท่านี้เลยโอ้ยนี่มันหนักมากเลยนะมันโคตรหนัก เหมือนเราวิ่งถือของหนักเนาะง่ายๆเราวิ่งถือของหนัก กับวิ่งถือของเบาวิ่งถือของเบามันก็ต้องไปเร็วกว่าอยู่แล้ว ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเป็นรถหม้อน้ำดิหรือเป็นพวก CBR อะไรพวกเนี้ยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเนี่ยมีเรื่องเล่ากัน มีอยู่ครั้งหนึ่งเอาข้อเหวี่ยง CBR ใส่ ก็สมัยนั้นก็ CBR ออกมาแรกๆนะ ข้อเหวี่ยง CBR เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะบาง แต่ตรงเนี้ยมันจะหนาเท่าโซนิกนะช่วงตับล่างเนี่ยหนาเท่าโซนิกแต่ช่วงเวทข้างบนไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขามีไว้เพื่อเขาเรียกว่ามันเป็นแรงเฉื่อยนะถ้าเป็นรถยนต์ก็คล้ายๆ flywheel นึกออกไหมตรงเนี้ยมันสร้างแรงเฉื่อยได้ แต่ถ้าเกิดรอบรถรอบสูงๆอย่าง CBR เนี่ยเขาจะบาง นึกออกไหม พอไปใส่โซนิกนะ ตอนนั้นนะถ้ารถ คือมันไม่วิ่งอ่ะมันเตะเกียร์แล้วจังหวะที่เตะเกียร์แรงฉุดมันอ่ะหายไป ถ้าลากวีดๆอ่ะเดินลากวีดวีดลากรอบสูงเป็นหมื่นรอบเงี้ยเดิน มันถึงเป็น4วาล์วไงเพราะมันต้องใช้รอบสูงใช้รอบสูงไปฉุดมันจะเดินดีมันจะเร็ว แต่ข้อเหวี่ยงโซนิกมันจะหนาตรงนี้ตรงนี้มันจะหนากว่าพอหนากว่ามันก็เหมือนกับว่าเวลาเราเตะเกียร์หรือว่าช่วงรอบกลางเนี่ยมันยังมีแรงที่จะพาไปด้วย ไม่ใช่เหลือแต่รอบปลายอย่างเดียวนึกออกไหมคือมันก็ต้องครึ่งครึ่ง ได้รถก็ต้องเอาแบบพอดีพอดีครึ่งครึ่ง นะได้หลายเรื่องนะ ก็อะไรเมื่อกี้อะไรแหวนเวิร์น ข้อเหวี่ยง ก็มีเรื่องอะไรอีก นี่ดีกว่า โอ้อันนี้ลึกเลยนะเนี่ยถ้าเรื่องนี้เนี่ยไปในแนวลึกเลยนะ สมมุตินี่กระบอกสูบนะ เคยอธิบายเรื่องกระบอกสูบที่ว่ามันมีกำลังอัดช่วงนี้แล้วถ้ากำลังอัดเยอะๆนะมันจะแก๊สใช่ไหมมันจะส่งเสียงแก๊สขึ้นมา ยกตัวอย่างนะเปรียบเทียบไปถึงรถดีเซลเลยนะรถดีเซลไม่มีหัวเทียนแต่จุดระเบิดด้วยการอัดอากาศให้ร้อนและฉีดน้ำมันดีเซลเข้าไป มาถึงจุดระเบิดด้วยการอัดอากาศให้ร้อนนะ อากาศเนี่ยเวลาอัดแรงๆเนี่ยเวลามีกำลังอัดเยอะๆเนี่ยมันจะร้อนนะนั่นแหละถ้าเรามาใส่รถเบนซินนะมันถึงแก๊สไง อ่ะ ต่อ การอัดอากาศเยอะๆจะเกิดความร้อนถูกไหมมันจึงเกิดเสียงแก๊สขึ้น ทีนี้เนี่ย ก็จะพูดไปถึงเรื่องว่า อากาศเนี่ย สมมติอัดแรงๆมันจะร้อนแต่ถ้าอากาศที่ฉีดออกมาสมมติยกตัวอย่างหัวลมสายลมพวกนี้ นะฉีดออกมา ด้วยความแรงความเร็ว อากาศจะมีความเย็นมันแปลกนะอากาศที่ถูกอัดจะมีความร้อนแต่อากาศที่ถูกอัดออกไปจะมีความเย็น สังเกตจะมีไอน้ำเห็นไหม ทีนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องว่า อากาศสมมติอากาศเท่ากันนะปริมาณเท่านี้ปริมาณอากาศเท่ากันเท่านี้ คันหนึ่งอากาศร้อนไกลคันอากาศเย็น คันที่อากาศเย็นจะมีความหนาแน่นนะของอากาศเยอะกว่าเคยได้ยินคำนี้กันไหม สำหรับ คันที่มีอากาศร้อนเนี่ยความหนาแน่นของอากาศเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า นึกออกไหมปริมาณอากาศเรียกปริมาณอากาศ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเครื่องร้อนอ่ะอ้าวเราก็สูญเสียดิ นึกออกไหมเราก็สูญเสียปริมาณอากาศ ปริมาณการอัดไอดีนึกออกไหม อันนี้มันก็เป็นแนวคิดอีกอันนะฟังแล้วก็ไปลอง เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่ ก็เป็น สิ่งที่ได้เรียนรู้มานะก็มาบอกกันแล้วกันมีอะไรอยากฟังอะไรอีกดี นะเดี๋ยวนะ อ๋อ พูดถึงเรื่องอัดอากาศก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วย เห็นไหมเทอร์โบ รถยนต์นะยกตัวอย่างรถยนต์มีเทอร์โบอัดอากาศเข้าไปนะ อัดอากาศเข้ามาในกระบอกสูบนะพออัดอากาศเข้ามาในกระบอกสูบสั่งกล่องให้ฉีดน้ำมันเพิ่มขึ้นมาทั้งน้ำมันมาทั้งอากาศเลยทีนี้ นี่แหละมันถึงเป็นเหตุผลที่ว่าเอ๊ะทำไมทำรูไอดีพอทำรูลูกโตแล้วทำรูไอดีตามแล้วต่อเมื่อเป็นลูกเล็กก็ได้พอทำลูกเล็ก ลูกเล็กก็จริงแต่พอขยายรูไอดีปุ๊บเอ๊ะทำไมรถมันลากแล้วมันเดินวะเพราะมันมีแรงฉีดในรอบท้ายๆมากขึ้นเนี่ยใช่ไหม แรงการจุดระเบิดของมันอ่ะมีมากขึ้น นะ เขาใช้เทอร์โบอัดอากาศแล้วฉีดน้ำมันเข้าไปมันทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นแต่เราเป็นเครื่อง NA เราทำไงเราก็อาจจะทำช่อง ID ใหญ่หน่อยนะ มีกำลังแล้วลูกสูบโตแล้วทำช่อง ID ใหญ่นิดนึงให้มันฉีดได้ สังเกตไหมช่อง ID กับช่องไอเสียเอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากัน แล้วรถมันวิ่งได้ไงวะแล้วมันจะคายออกคันได้ไงวะ มันเป็นอย่างนี้ มันไม่เท่ากันในช่วง overlap ไอดีจะไปเปิดน้อยกว่าไอเสียในช่วง overlap นั่นแหละมันจะไม่เท่ากันตอนนั้น ไอเสียมันเล็กกว่าเห็นไหมแต่มันไปเปิดนานกว่า นั่นแหละประมาณนั้นนะ วาล์วไอดีใหญ่วาล์วไอเสียเล็กแต่มันไปหักลบกันตอน overlap ประมาณนั้นประมาณนั้น โอ้เยอะแยะมากมายอะไรกัน นี่ก็ได้ ยกตัวอย่างการสังเกตเรื่องไอ้นี่ก็ได้ เมื่อกี้อะไรนะเทอร์โบใช่ไหมเทอร์โบแล้วก็ยังมีไนตรัสเหมือนกันเห็นไหม รถยนต์นะนี่พูดถึงรถยนต์นะไปไกลเลยแล้วก็เอาเรื่องพวกนี้มาสังเกต ไนตรัสมันก็ฉีด ไนโตรเจนเข้าไปนะอากาศมันยิ่งเย็นเข้าไปอีกเห็นไหมพออากาศเย็นปุ๊บมวลอากาศในห้องเผาไหม้เนี่ยการจุดระเบิดมันยิ่งแบบควบแน่นมากกว่าเดิมนึกออกไหมมันจะเข้าไปได้เยอะมากกว่าเพราะอากาศมันเย็น นะ ไม่มีใครเขาทำร้อนเลยสรุป พอมันร้อนมากๆมันไม่ได้อ่ะ ก็ แล้วไปถึงเรื่องอะไรอีกดี นะนี่เป็นจุดสังเกตแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะ นี่ก็ หัวพ่นแก๊สเคยเห็นไหมเคยเห็นหัวพ่นแก๊สไหมที่เขาตัดแก๊สอะ เวลาเขาจะเร่งนะเขาจะไม่เปิดแก๊สอย่างเดียวนะเขาจะเปิดอากาศเข้าไป เรามาสังเกตแล้วมันจะมีหัวฟู่หัวฟู่นี่คืออัดอากาศเข้าไปนะฟู่ มันจะตัดเลย นั่นแหละเห็นไหม เดี๋ยวนะมันเป็นจุดสังเกตพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นลองไปทำดูไอดีเสียต้องทำนะจะทำใหญ่เท่าไหร่ มันต้องลองดูบางคนชอบเล็กบางคนชอบใหญ่อะไรเงี้ยส่วนในเรื่องขนาดอะเคยบอกไปแล้วก็จะมี25 26 27 28อะไรเงี้ยก็ไปตามขนาดลูกสูบไปตามขนาดวาล์วอะไรเงี้ยเล็กใหญ่ก็ลดหลั่นกันไป นะ โหหลายเรื่องนะรวมๆนะแต่กระชับกระชับเนาะพอน่าจะเร็วๆส่วนอื่นๆก็น่าจะพอรู้กันหมดแล้วอ่ะนี่แม่งก็ครบหมดแล้วอ่ะ จะเล่าเรื่องอะไรอีกดีไม่มีแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวหาเจอก่อนค่อยมาเล่าแล้วกัน <laughs> ก็สมมติอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ สมมติบางคน จะทำคลัตช์มือ อย่างยุคก่อนเนี้ยพี่ทำอย่างเงี้ยพี่ใส่แกนข้อเหวี่ยงอ่ะใน125เนาะใส่ข้อเหวี่ยงใน125ใส่สลักยืดนะ ข้อเหวี่ยงใน125ก็ไปใส่เวทเดิมเลยเวทเดิมก็ถ่วงข้อเหวี่ยงก็เนี่ยถ่วงอย่างเงี้ยถ่วงอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เวทเดิมก็ใส่เบียร์ลูก CBR นะใส่ได้นะสมัยก่อนนะ ไม่ได้ครอบเคิบอะไรด้วย เร่งลื่นรอบท้ายเดินโอ้โหท้ายแม่งวีดมากวีดเลยเป็นหมื่นรอบสบายมาได้ โอเคลองกันดูแล้วกันเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้